สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมากินของอร่อยยามราตรีค่ำคืนกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาที่ธนบุรีรามาตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆจะจอดรถรับประทานอาหารนะครับสามารถจอดได้ตรงนี้นะครับชั่วโมงละ20 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆอยู่ตรงแยก 35 โบเลยนะครับเพื่อนๆแยกเก่าในตำนานนะครับเส้นถนนนี้เป็นถนนจรัญนะครับที่ตัดกับปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นถนนจรัญนะครับเพื่อนๆมุ่งหน้ามา บางพลัดนะครับออกไปแยกตังฮีนะครับเพื่อนๆรถก็กำลังหนาแน่นเลยนะครับตอนนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาที่ร้านลุงกับป้านะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณขนาดแท้เลยนะครับเพื่อนๆเดินเข้ามาในกลิ่นน้ำซุปต้อนรับก่อนเลยนะครับหอมมากๆนะครับเมนูอาหารนะครับก็จะมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำใสเย็นตาโฟนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ที่มีน้ำซุปกลิ่นหอมมากๆและมีการเปิดมายาวนานหลายสิบปีเลยนะครับเพื่อนๆสมัยก่อนนะครับก็จะขายอยู่ฝั่งตรงข้ามหน้าปั๊มแก๊สนะครับเป็น แหล่งของกินนักท่องเที่ยวยามค่ำคืนเลยนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยจะขายตั้งแต่5 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆจนถึงเกือบเช้าเลยนะครับเพื่อนๆสายเที่ยวสายกินเนี่ยรู้จักลุงกับป้ามายาวนานแน่นอนนะครับสำหรับร้านนี้นะครับปัจจุบันนะครับก็มาซื้อห้องแถวนะครับก็ขายอยู่ในห้องแถวนี้นะครับเพื่อน
บะหมี่แบนด้วยเหรอ บะหมี่
ๆมานะครับถ้าเป็นดึกๆก็จอดรถข้างทางได้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆมาก่อนนะครับสัก5 โมงเนี่ยร้านเปิด5 โมงนะครับจอดรถที่ธนบุรีรามานะครับเพื่อนๆราคาค่าจอดก็2 ชั่วโมง20 บาทเท่านั้นนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆทีเด็ดของร้านนี้นะครับคือเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณขนาดแท้นะครับและมีหมูบะช่อมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเมนูพิเศษ
กรอบเนี่ย ไม่เอา เดี๋ยวไม่หมดแต่เดี๋ยวหลายอย่าง
มาต้องสั่งนะครับคือบะหมี่แห้งบะหมี่ต้มยำ น้ำซุปโคตรดีเลยนะครับเพื่อนๆมองดูเส้นก็รู้สัมผัสได้ถึงความอร่อยนะครับถ้าเส้นใสๆมันๆแบบนี้อร่อยแน่นอนกลิ่นหอมของถั่วนะครับถั่วเป็นถั่วป่นที่ป่นได้ ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆและก็ตัวน้ำซุปนะครับ น้ำซุปต้มกระดูกเป็นกระดูกเล้งนะครับหอมหวานมันอร่อยมากๆและก็จะมีพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไส้ลวก
โอมาอีกหนึ่ง
เกี๊ยวทอดหนังปลาทอดนะครับเพื่อนๆสามารถสั่งแยกมาได้นะครับ
ผลกรอบผลกรอบ
น้ำซุปเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
เนี่ยใส่โอ
ใส กลิ่นหอม ละมุนมากๆเลยนะครับ
อะไรแจม
ชามนี้นะครับเป็นเกาเหลาเย็นตาโฟนะครับทุกอย่างนะครับเพื่อนๆง่ายๆเลยนะครับ
พอแล้ว
เมนูทุกเมนูนะครับ60 บาทเท่านั้นเองเครื่องแน่นๆ
ใส่ถั่วไป2 ช้อน
เส้น
โคนปากเลย
แน่นๆซอสเด็ดมากๆเลยนะครับสำหรับซอสเย็นตาโฟร้านนี้นะครับเพื่อนๆ
จะเป็นน้ำเต้าหู้ยี้
เลือดนะครับมีความเด้งลูกชิ้น
โอ้ไส้เจ๋ง
ใช่โคตรเจ๋งอ่ะร้านเนี้ย
ก็อร่อยปลาหมึกกรอบ เครื่องนะครับส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วยตัวหมูนะครับเป็นหมูต้มนะครับแล้วเอามาหั่นสไลด์นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นเมนูหมูบะช่อนะครับหมูบะช่อนี่เด็ด หอมอร่อยมากๆหวานหอมอร่อย ถ้าเป็นตัว แห้งนะครับยำแห้งนะครับเพื่อนๆเขาจะแยกมะนาวมาให้สวยๆให้เราบีบ
มันทักอะไรบ้าง
หอมๆ สดๆใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นไส้ลวกนะครับเพื่อนๆ60 บาทส่วนชามนี้นะครับเป็นเมนูต้มยำนะครับ ใส่เป็นเกี๊ยวเข้าไป สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบทานเกี๊ยวนะครับร้านนี้เกี๊ยวกรอบสดใหม่อร่อยมากๆ
จานก็สวยนะ
ราคาเดียวนะครับเพื่อนๆทุกเมนูนะครับที่สั่งมาบนโต๊ะนะครับ
เส้นเล็กเส้นเล็ก
ชามละ 60 บาททั้งหมดเลยนะครับก็คิดง่ายดีและสะดวกรวดเร็วไวด้วย
โอเคครับ
เส้นดูเส้นนะครับเพื่อนๆเส้นถ้าใสแบบนี้นะครับ รับประกันความอร่อยได้เลยนะครับเพื่อนๆ เส้นเหนียวนุ่มหนึบเคี้ยวมันซูดได้เพลินมากๆนี่ครับเพื่อนๆเมนูเส้นบะหมี่แห้งนะครับ
ดีกว่า
บีบมะนาวสดๆใหม่ๆกลิ่นมะนาวมันหอมเรียกน้ำย่อยได้ดีมากๆเลยนะครับ ปรุงตามชอบเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับผมนะครับทางร้านปรุงมานะครับถือว่ารสชาติจัดจ้านแล้วนะครับคือมีความเผ็ดความมัน แต่ทางร้านนะครับไม่ปรุงติดหวานนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทานหวานสบายใจเลยได้เลยนะครับคือทางร้านเขาจะไม่ใส่น้ำตาลมาให้นะครับเพื่อนๆก็ใส่น้ำตาลกันตามชอบเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับผมนะครับเผ็ดๆดุๆอย่างนี้นะครับผมตามพริกไปอีก2ช้อนนะครับ คำเตือนเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับพริกขั่วหอมเผ็ด มากๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ทานเผ็ดไม่ได้นะครับแจ้งทางร้านเลยนะครับสั่งยำแห้งได้นะครับสั่งต้มยำน้ำได้นะครับบอกทางร้านไปว่าไม่ใส่พริกป่นก็ได้นะครับเพื่อนๆทางร้านยินดีทำให้นะครับ แล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะครับเพื่อนๆครับ เมนูน้ำใสนะครับก็จะเป็นน้ำใสๆธรรมดาเลยนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นยำนะครับเขาจะใส่ถั่วป่นมาให้ และปรุงบีบมะนาวมาให้ มาแล้วใน step หนึ่งนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ชอบ ทานรสจัดๆนะครับขอมะนาวเพิ่มนะครับแล้วก็ปรุงพริกได้ตามอัธยาศัยเลยทีเด็ดของร้านลุงกับป้านะครับคืออันนี้เลยนะครับเพื่อนๆไส้ต้ม ไส้หมูต้มได้นุ่มหอมอร่อยมากๆเพื่อนๆมานะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำมันต้องมีไส้แบบนี้นะครับเพื่อนๆเปื่อยนุ่มละมุนมากๆเลยนะครับคือมันมีความเค็มๆมันๆนะครับเพื่อนๆและตัวน้ำซุปนะครับมันหอมมากๆมันซึมซับเข้าไปในไส้หมูนะครับ โคตรเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเมนู เด็ดของร้านนี้เลยนะครับ มาต้องสั่งแน่นอนนะครับเพื่อนๆสำหรับที่ เป็นสาย เมนูต้มยำนะครับเด็ดแน่นอนนะครับ ของผมนะครับวันนี้ก็จะมีเมนูที่สั่งมานะครับก็จะมีบะหมี่แห้ง ไส้ลวก1ชามนะครับเส้นบะหมี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆดูครับใสๆมันๆแบบนี้รับประกันได้เลยครับอร่อยแน่นอนนะครับเส้นเหนียวนุ่มโคตรอร่อยซูดมันนะครับเส้น เวลากัดไปเคี้ยวไปมันมีความหอม และรสชาติที่เราปรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวถั่วนะครับป่นได้สะใจมากๆแล้วก็ตัวน้ำตาลนะครับหวานนิดๆถั่วมันๆ พริกป่นเนี่ยคลุกเคล้าเข้ากันนะครับแล้วก็มีกลิ่นมะนาวแทรกขึ้นมาโอ้โหมันโคตรนัวเลยนะครับเพื่อนๆมาต่อกันด้วยตัวเกาเหลาเย็นตาโฟนะครับเกาเหลาเย็นตาโฟชามนี้ก็60 บาทเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ทีเด็ดเลยนะครับคือตัวปลาหมึกกรอบอร่อยมากๆผักบุ้งกรอบ สดใหม่จะมีตัวฮือกล้วยนะครับหรือที่เรียกว่าเส้นปลานะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับปลาหมึกกรอบชิ้นหนาๆสะใจมากๆและกรอบจริงๆครับเพื่อนๆอร่อยมากๆน้ำซุปเย็นตาโฟก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับเขาปรุงเองนะครับตัวซอสเย็นตาโฟร้านนี้นะครับมันมีความหอมของเต้าหู้ยี้นะครับผสมกับซอสเย็นตาโฟ สีชมพูนะครับเพื่อนๆเอกลักษณ์ของเขาจริงๆนะครับ และน้ำซุปที่มันอร่อยกลมกล่อมนะครับเพื่อนๆ ปรุงกับอะไรมันก็อร่อยมันก็เข้ากันนะครับถ้าคุณถึงกับน้ำซุปนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับหัวใจสำคัญคือน้ำซุปเลยนะครับเพื่อนๆมันต้องมีความหอมละมุนเกมกลมกล่อมเข้มข้น ของตัวเล้งกระดูกหมูเนี่ยถ้าร้านไหนตุ๋นได้ถึงนะครับ กลิ่นมันจะตีขึ้นมาเองนะครับเพื่อนๆเวลาน้ำซุปมันได้ที่นะครับ
เรานำ
มันจะกลิ่นเนี่ยมันจะขึ้นมาแล้วมันจะมีความหอมหอมไก่เดิน เป็นกิโลกิโลเลยได้ว่าได้เลยนะครับเพื่อนๆ แป๊บเดียวนะครับ ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับมันอร่อยมากๆเพื่อนๆลองมาทานกันดูนะครับ ก็สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวลุงกับป้านะครับ เมนูเด็ดนะครับ และเป็นที่ขึ้นชื่อเลยนะครับ คือ2เมนูนี้แหละครับ คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับเพื่อนๆและก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับ สั่งกันทุกโต๊ะแน่นอนนะครับ น้ำซุปเย็นตาโฟหอม ไม่เหมือนใครเลยนะครับเพื่อนๆและก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ย
ไม่เหนียวเลยนะ
ใช้มะนาวสดนะครับ บีบกันสดๆใหม่ๆหอมๆเลยนะครับเพื่อนๆตัวหมูบะช่อละมุนลิ้นมากๆนะครับนัวๆกันเลยนะครับเพื่อนๆให้เยอะมากๆรอยกันเต็มชามเลยนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นเนี่ยรสชาติดีเลยนะครับเพื่อนๆโดยรวมนะครับ ถือว่าเด็ดเลยนะครับ มีเบิ้ลนะครับเพื่อนๆอันนี้นะครับก็อยากรู้รสชาตินะครับ ก็เป็นมิกนะครับเพื่อนๆระหว่าง เย็นตาโฟกับต้มยำนะครับ คือเป็นโฟยำแห้ง
เรียบร้อย
แนะนำเลยนะครับว่าเด็ดนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำลุงกับป้านะครับ วันนี้ก็ได้แขกผู้มีเกียรติมา2คนนะครับ ก็เป็นลุงกับป้าเหมือนกันนะครับ ลุงหลังกับป้าอ้อนะครับ ก็มาเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ในการหาของกินของเรานะครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ก็เบิ้ลคนละ2ชามนะครับ
เจ้มจนจนหยดสุดท้าย
ตามด้วยตัวไส้หมูอีกหนึ่งนะครับ ส่วนป้าอ้อจัดไป1ชามนะครับ เพื่อนๆก็รสชาติ ร้านนี้นะครับ ลุงกับป้า ถือว่าเด็ดผ่านเลยนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้จากจานนะครับ ใสสะอาดทุกจานนะครับ หมดเกลี้ยงยันน้ำซุปซดได้โล่งคอมากๆสำหรับก๋วยเตี๋ยวลุงกับป้านะครับ ทีเด็ดอยู่ที่น้ำซุปนะครับ และก็เครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวตับหมูเนื้อหมู ลูกชิ้นนะครับ แกใส่ใจในขั้นตอนการทำทุกอย่างมากๆและพระเอกของร้านนี้นะครับ ผมยกให้เป็นไส้ลวกเลยนะครับเพื่อนๆเด็ด นุ่มหอมอร่อยมากๆร้อนๆลวกมาสดๆใหม่ๆเลยนะครับเพื่อนๆแถมมีหมูสะเต๊ะให้ทานนั่งรอระหว่างทางด้วยนะครับ ก็หอมอร่อยไม่แพ้กันเลยสำหรับก๋วยเตี๋ยวร้านลุงกับป้านะครับ รับประกันผ่านทุกขั้นตอนเลยนะครับเพื่อนๆทั้งสดใหม่สะอาด หอมกลมกล่อมละมุนลิ้นอร่อยมากๆน้ำซุปเด็ดนะครับเพื่อนๆร้อนกลมกล่อมละมุนลิ้นสดโล่งคอมากๆเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับผ่านทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆและสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสนุกเพลิดเพลินกับการชมช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ช่วยเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ จริงจังกับเรื่องแดกสวัสดีครับ และขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับ ลุงหลังกับป้าอ้อนะครับ ที่มาเป็น ผู้สนับสนุนของเรานะครับ เพื่อนๆสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับ ในร้านก๋วยเตี๋ยวลุงกับป้า